นี่มารีวิวครีมนะ มารีวิวสินค้า แล้วก็มารีวิววิธีการใช้ว่าแต่ละตัวเป็นยังไง ขอเริ่มต้นรวบรัดเร็วๆเลยแล้วกันเพราะว่า อัดมาประมาณ4รอบแล้ว เดี๋ยวคนนู้นคนนี้เดินมาเดี๋ยวลูกร้องอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด เพราะว่าบ้านนิมเป็นโรงแรม เป็นแบบเกสต์เฮาส์อะไรเงี้ยอยู่แถวๆลาดดำเนิน อยู่ตรงข้างๆกทมเลย คนก็เลยพกผ้านี่มาอัดข้างหน้าห้องเลย ก็ขอเริ่มต้นเลยแล้วกัน เริ่มต้นด้วยโทนเนอร์ อันนี้คือขั้นตอนขอบอกเป็นแบบขั้นตอนด้วยเลยนะ เริ่มต้นด้วยโทนเนอร์เลย ล้างหน้าเสร็จปุ๊บทำความสะอาดด้วยสบู่หรือโฟม เสร็จปุ๊บเราใช้โทนเนอร์ตัวนี้เช็ดทับเพื่อปิดรูขุมขน โทนเนอร์ตัวนี้ช่วยในการรักษาเชื้อหัวสิว ฆ่าเชื้อหัวสิว รักษาสิว แล้วก็กระชับรูขุมขน โทนเนอร์เนี่ยแต่ก่อนน้ำมันจะเป็นสีใสๆ สีขาวใส ตอนนี้ปรับสูตรแล้วเพื่อที่จะให้แบบผิวแพ้ง่าย ผิวแห้ง ผิวอะไรทุกคนใช้ได้หมด โดยการไม่แสบหน้า ไม่แสบจริงๆ เดี๋ยวจะบีบสีน้ำให้ดู สีน้ำจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเสียหรือมันจะอะไร มันไม่เสียนะ ต่อไปนะคะ ต่อไปถ้าเป็นตอนเช้า นิมจะใช้ตัวโอตะด้วย เพราะว่าเป็นคนที่ตั้งแต่ตอนท้องเนี่ยฝ้าขึ้นแต่ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็มีกระเล็กๆ ทุกครั้งเช้าเย็นนิมจะใช้โอตะลงก่อนตัวอื่นหมด เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวที่แบบซึมง่ายมาก โอตะเนี่ยช่วยรักษาเรื่องฝ้าเรื่องกระรอยจุดด่างดำ บีบประมาณ3หยดแค่เนี้ย ใช้ได้ทั่วหน้าไม่เปลืองเลย เป็นเนื้อเจลสีใสๆซึมเข้าผิวง่ายมากเลย อันนี้คนท้องใช้ได้ด้วยนะ ไม่มีสารเคมีใดๆ ไม่มีตัวรักษาสิว ตัวนี้รักษาสิวไม่ได้ เพราะว่า รักษาสิวต้องผสมพวกวิตามิน A แต่ตัวนี้ไม่มีนะ ตัวนี้คนท้องใช้ได้เลย ปลอดภัย 100% เสร็จปุ๊บพอตอนเช้า นิมจะส่วนใหญ่นิมจะใช้พลาเซนต้าทา พลาเซนต้ารกแกะ อันนี้เหมาะกับคนที่อายุ 18 ถึง 20 30 ตัวนี้แหละที่คนที่แบบนิยมมากแล้วชอบมาก เพราะว่าใช้ปุ๊บหน้าจะนุ่มแล้วผิวหน้าจะดูวาวๆ เพราะว่าตัวเนี้ยช่วยเรื่องริ้วรอยแล้วเหมือนกับเติมเต็ม เหมือนกับเติมน้ำให้ผิวหน้า แล้วทำให้ผิวหน้าดูเปล่งๆ มีออร่าเหมือนสาวเกาหลีอะไรที่คนเขารีวิวให้กันนะ ลูกค้ารีวิว เช้ามาโอตะแล้วก็มาตัวนี้บีบลงไป เนื้อจะเป็นสีขาวสีขาวนวลๆก็ทาไปเลย อันนี้ซึมง่ายค่ะ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเหนอะหนะเหนียวหน้าหรืออะไรไม่มี หอมมากด้วย นะ ต่อไปอันนี้คือตอนเช้านะ ตอนเช้าเสร็จปุ๊บเราก็มาต่อด้วย Day Cream Day Cream อันนี้เป็นกระปุกเก่าอยู่ เป็นกระปุกของ Natural White ของนี้มันใช้ไม่หมด มันใช้ไม่เปลืองเลยอะ Day จะมีสี ส้มๆ แบบนี้ เนื้อมันจะออกมุกๆทาไปแนะนำว่าคนที่ผิวหน้ามัน ไม่ควรทาเยอะ แล้วพอใช้เสร็จก็ใช้ซับมันซับแล้วก็ค่อยแต่งหน้า รับรองไม่มัน ก็อันเนี้ยช่วยเรื่องเกี่ยวกับพวกจุดด่างดำให้หน้าขาวใส รอยแผลเป็นรอยแดงอะไรเงี้ยอันนี้ช่วยได้หมด ต่อไปก็ถ้าสมมติลงโอตาเสร็จถ้าเป็นกลางคืนเรามาต่อด้วย night cream night cream เนี่ย ลักษณะเป็นสีเขียวเหลือง อย่างนี้นะคะแล้วข้างในเนี่ยมันจะมีเศษสีดำๆหรือสีขาวอยู่ข้างในนี้ อย่าตกใจมันไม่ใช่สิ่งสกปรกใดๆแต่มันเป็นอาหารผิว เราทาไป อันนี้แหละที่คนชอบถามว่า เป็นสิวอ่ะใช้ตัวไหนเป็นสิวเนี่ยใช้ตัวนี้ ดีรักษาสิวตัวนี้ช่วยรักษาสิวได้คนที่เป็นสิวอ่ะแต้มมาไว้เอาตัวนี้แต้มมาไว้อ่ะเช้ามาก็ยุบแล้ว ถ้าคนเป็นสิวนะขอเบรกแป๊บนึงใช้สองตัวนี้ด้วยควบคู่กันอ่ะดีโทนเนอร์กับ night แล้วก็ต่อไปนะคะ ขั้นตอนการออกก่อนจะแต่งหน้าเลย นิมใช้กันแดดที่เคยรีวิวไว้กันแดดตัวเนี้ย นะมีกันแดด60เนื้อมันจะเป็นสีเป็นอย่างนี้ขาวๆ เหมือนน้ำนมเคยถามคนชอบถามว่าใช่เนื้อซิลิโคนเนื้อใยไหมหรือเปล่าไม่ใช่ทั้งสองตัวเนื้อนี้เป็นแบบ เนื้อพวกนั้นจะบอกว่าใช้ไประยะยาวอ่ะมันจะอุดตันได้แต่ตัวนี้ไม่มีทางแล้วเคยบอกเอาไว้ว่าถ้าเกิดเอาไปใช้แล้วไม่ถูกใจไม่ชอบนี่เอามาปาหัวนิมได้เลยนะเพราะทุกคนถูกใจหมด เนื้อทาลงไปไม่ทำให้ผิวหน้าลอยแม้แต่คนผิวคล้ำแต่มันจะปรับผิวให้ดูขาวสว่างขึ้นเหมือนเบส ทำหน้าที่เหมือนเบสได้เลย เสร็จแล้วเรามารีวิวอะไรต่อนะอ๋อลืม eye cream eye serum นะคะ eye serum ขอโทษทีพอดีไม่มีเป็นขวดเพราะว่ายังใช้ tester อยู่เลยใช้ไม่เปลืองเลยอันนี้ใช้มากระปุกที่3แล้วร่วม3เดือนละกระปุกแค่นี้5มิล5กรัมเนี่ย เป็นเนื้อเจลสีใสๆเหมือนกันทาง่ายซึมง่าย อันนี้ช่วยเกี่ยวกับพวกริ้วรอยใต้ดวงตา หมองคล้ำใต้ดวงตาหรือว่าตีนกาใต้ตาช่วยได้แล้วก็จะบอกว่า ครีมทุกตัวแม้จะเป็น eye cream อะไม่ควรจะทาใกล้ลูกกระตามากเกินไปไม่งั้นมันจะแสบได้ นะแล้วก็ต่อไปขอเป็น cleansing แล้วกัน Cleansing พอดีก็ได้เป็น tester มายังไม่หมดอีก ใช้ไม่เปลืองค่ะของพวกนี้ซื้อไปเถอะ คุ้มแล้วก็เห็นผล เป็นเนื้อสีขาวๆเหมือนน้ำนมเหมือนทั่วไป กลิ่นปกติไม่ใช่กลิ่นน้ำนม เช็ดเครื่องสำอาง วันนี้ไม่ได้มารีวิวเช็ดให้ เดี๋ยวไว้วันหลังจะมารีวิวเช็ดให้นะ พวกเกี่ยวกับหน้าก็หมดไปละ ต่อไปเรามาเกี่ยวกับทาตัวกันบ้าง ทาตัวมีทั้งหมด2ตัว ตัวนี้คือตัวเก่า อันนี้นะคะ Extra White Body Cream 250 มิลลิกรัม อันนี้จะบอกว่าใช้แล้วขาว ขึ้นแน่นอนประมาณ1เดือนอะแล้วตัวนี้ใช้ได้ประมาณสักเกือบ2เดือนนะ ถ้าเกิดคนใช้ไม่เปลืองนะ ก็ตัวนี้ช่วยเกี่ยวกับจุดด่างดำ รอยอิสุอิสัยหรือผิวที่ไม่เสมอกัน ตัวนี้กลิ่นหอมมากเลย แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้เขาเรียกว่าอะไรอะมีกันแดดด้วย20แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ออกมาใหม่ก็จะเป็นตัวนี้ BB Cream BB Cream เนี่ยมีกันแดด60 แล้วก็ขาวเหมือนกันแต่ขาวช้ากว่าตัวเนี้ย เดี๋ยวเราจะมารีวิวการทาว่าสีมันเป็นยังไง นะ แต่ขอเป็นใช้ตัวเก่านะจ๊ะ เพราะว่าอันนี้ยังไม่หมดเลย ยังไม่บีบของใหม่ อันนี้ยังเป็นกระปุก Natural White อยู่เลยแพ็กเกจ สติกเกอร์สีไม่ใช่แพ็กเกจ ก็เช้ามาก็ทาไปทา2รอบก็ได้ ทาเช้าเย็น ปกติถ้าอยู่บ้านก็จะทาแค่เช้าเย็นแค่นี้ แต่ถ้าจะออกไปไหน ก็จะเอาบีบีทาด้วย มันจะรู้สึกสว่างขึ้นนิดนึงนะ แต่เดี๋ยวดูบีบี นี่ ควายหรือเปล่า เอ้ยก่อน มือเลื่อน ขอเปิดแล้วกัน นี่บีบี ทาไป อันนี้ ไม่ทำให้เป็นแบบโกกินะ ไม่ขาวเวอร์ ไม่อะไรอย่างเงี้ย มีกันแดดอีกต่างหาก ลง2ตัวได้ ดูสีซะก่อนเห็นไหม อันนี้ขาว ใน1เดือนไม่เกิน ส่วนนี้ขาวใน1นาที ก็เลือกเอา เลือกไม่ได้ก็เอาไปทั้ง2อันเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ก็มารีวิวแค่นี้ก่อน ไม่มีอะไรให้รีวิวแล้วหมดแล้ว เดี๋ยว คราวหน้าจะมารีวิวเครื่องสำอางครีม cleansing ว่าเช็ดเครื่องสำอางออกแค่ไหน วันนี้ขอบคุณมากเลย ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวลูกร้องแล้วก็เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลยังไม่ได้แพ็คของเลย เดี๋ยวเขาแพ็คของก่อน บ๊ายบายค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย